สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์ครับสำหรับรายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้นะครับก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ยกเขาบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับมีการถ่ายทอดสดทาง PPTV HD หมายเลข 36 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับก็เป็นหน้าที่การจัดของทีมงานจิตเมืองนนท์เช่นเคยนะครับเปิดหัวรายการครับด้วยเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านครับพบกับพึ่งดำบ้านแลมบ้าในพิกัด 100 ปอนด์คู่ที่2ครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับพบกับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมในพิกัด 120 ปอนด์คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท 115 ปอนด์ของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเดชพานุสอพงษ์อมรครับต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้กับจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนในพิกัด 112 กับ 113 ปอนด์นะครับและคู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับพบกับไผ่แดงแปะสาย4ในพิกัด 137 ปอนด์นะครับ ก่อนที่จะไปวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยดีวิถีไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ขอฝากแฟนหมัดมวยครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับแฟนหมัดมวยท่านใดนะครับที่กำลังมองหาตัวช่วยครับในการลุ้นมวยเชียร์มวยนะครับแนะนำให้เป็นพักยก 2-4 นะครับมวยพักยกราคาสนามครับเปิดให้เล่นทุกยกนะครับไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยวมวยสเต็ปครับครบเครื่องเลยนะครับสามารถออกตัวบังทุนได้นะครับครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะครับขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทนะครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้ที่ @pk24 นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับมวยพักยกระบบออโต้ที่ดีที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก 2-4 เท่านั้นนะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับก็ขอฝากก็ด้วยนะครับสำหรับพักยก 2-4 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่1ครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านพบกับพึ่งดำบ้านแลมบ้าในพิกัด 100 ปอนด์นะครับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านครับ160 เซนติเมตรนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดสระแก้วนะครับเพชรสยามตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยซ้ายครับประเภทจังหวะ2นะตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายดักเตะดักแทงครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ชอแชมเปี้ยนจังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนครับพึ่งดำบ้านแลมบ้าครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยจิตบางนนท์เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับพึ่งดำบ้านแลมบ้าครับ159 เซนติเมตรนักชกวัย 14 ปีจากจังหวัดชลบุรีนะครับพึ่งดำตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงเป็นมวยเปิดเกมครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับวงในปั้มรัดมัดตีนะกล้าแลกกล้าบวกปูดุดันเลยนะครับเป็นมวยเดินเป็นมวยเปิดเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่บ้านแลมบ้านะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นคู่มวยแก้มือนะครับล่าสุดชกกันไว้ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แห่งนี้นะวันนั้นก็เป็นทางด้านของเจ้าเพชรสยามนะครับที่อาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือเอาชนะมาได้นะครับก็ซ้ายกับขวานะสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทจังหวะฝีมือนะครับตีนซ้ายหลักเหลี่ยม IQ นี่อยู่ที่เพชรสยามนะครับประเภทเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกเชิงไม่สนชนลูกเดียวเนี่ยก็ต้องที่เจ้าพึ่งดำนะครับมวยคนละทรงเลยนะสำหรับมวยคู่นี้เป็นคู่มวยแก้มือนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมชอบไปที่มวยที่เคยชนะมานะออกชอบไปที่เพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านครับจังหวะฝีมือทรงมวยทางมวยดูได้เปรียบนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเจ้าพึ่งดำนี่ก่อนที่จะเข้าถึงตัวต้องลงทุนนะครับดูว่าต้นๆนี้น่าจะรับอาวุธไปก่อนนะครับวันนี้ถ้าไปปลายนะเข้าไปถึงตัวเนี่ยผมว่าตามเหนื่อยแน่นอนนะครับออกชอบเพชรสยามเสียต้อมก่อล้านครับซ้ายจัดจ้านนะครับความเป็นมวยดีกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะพึ่งดำบ้านและบ้าย้ำเขียนไปได้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคู่เปิดหัวรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเพชรสยามเสียต้อมเกาะล้านก่อนนะครับ คู่ที่2ของรายการครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับพบกับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมในพิกัด120ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับ165เซนติเมตรนักชกวัย24ปีจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอสูรน้อยตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธหนักแรงครับประเภทเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดนะครับหมัดหนักศอกแรงเก๋าเกมเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่กองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับล่าสุดชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับไปกับตะวันฉายวีเคเขาใหญ่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่31ธันวาคมที่ผ่านมานะครับส่วนคู่ชกครับโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมครับ167เซนติเมตรนักชกวัย15ปีจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับโชคชัยชาญตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าอาชีพนะประเภทปั้มรัดมัดตีนะครับเตะต่อยแรงกล้าแลกกล้าบวกนะเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่แจ็คกี้ยิมจังหวัดสกลนครนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้นกยก3ครับให้กับศรีนรงค์กกัมปนาทที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่4กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะประเภทอาวุธหนักแรงเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักอาวุธคมมีรุ่นนับก็ต้องที่ฐานะของอสูรน้อยนะครับประเภทมวยเข่าดุดันกล้าแลกกล้าบวกได้หนุ่มได้สดเนี่ยก็ต้องที่โชคชัยชาญนะครับก็จะชกกันในพิกัด120ปอนด์เท่ากันนะครับวัดกันที่นอกกับในเลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่รุ่นพี่นะชอบอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับจังหวะฝีมือต้นๆนี่ดูได้เปรียบนะครับมีหมัดมีศอกที่อันตรายนะต้นๆมีลุ้นปิดเกมได้อะนะครับโชคชัยชาญเนี่ยผมดูว่าช่วงหลังนี่โดนไม่ค่อยได้นะครับที่ต่อทีเบียดไปเบียดมาเนี่ยผมว่ากระดูกมวยนะยังเป็นรองทางด้านของอสูรน้อยอยู่นะครับออกชอบอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ครับหนักแรงทุกลูกนะที่ต่อทีดูเก๋ากว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นน้องอย่างโชคชัยชาญแจ็คกี้ยิมแจ้งเกิดได้นะครับสำหรับคู่ที่2ของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบอสูรน้อยสิทธิ์จ่าสิงห์ก่อนนะครับ คู่ที่3ครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นการชิงแชมป์ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท115ปอนด์ของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเดชพานุสพงษ์อมรครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้กับจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนในพิกัด112กับ113ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงครับเดชพานุสพงษ์อมรครับ180เซนติเมตรนักชกวัย18ปีจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเดชพานุตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวครับประเภทเปิดเกมเดินเสียบเติมแทงเข่าแหลมแทงเจ็บเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่สพงษ์อมรจังหวัดสงขลานะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่3กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับส่วนคู่โจ๊กครับเป็นจอมทัพสทเหี่ยวบางแสนครับหรือว่าเจ้าจอมทัพปอพงษ์พัฒน์ครับหรือว่าเจ้าจอมทัพพุ่มพันม่วงครับ 175เซนติเมตรนักชกวัย 16 ปีจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจอมทัพตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเช่นกันนะครับประเภทเปิดเกมเดิมจับเดิมตีนะครับเข่าในแข็งแกร่งครับศอกสับศอกสวนแรงบูดุดันเลยนะครับประเภทเดินได้ 5 ยกเลยนะสำหรับเจ้าจอมทัพนะครับเป็นมวยหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมที่โชควิทยาจังหวัดชลบุรีนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เสมอกับเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็เป็นการชิงแชมป์ในรุ่น 115 ปอนด์ของเวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเป็นคู่มวยแก้มือด้วยนะเคยชกกันมา1ครั้งนะครับวันนั้นนี่เป็นทางด้านของเดชพานุนะครับที่เคยชนะมาได้นะครับวันนี้ก็แก้มือกันใหม่นะต่อน้ำหนักให้1ปอนด์ด้วยนะครับฟอร์มช่วงหลังนี่ถือว่าสดด้วยกันทั้งคู่เลยนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับทรงมวยคล้ายๆกันนะครับประเภทมวยเข่าดุดันด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับสูงยาวขวางหน้าดันแทงกระดูกดีเนี่ยก็ต้องที่เจ้าเดชพานุนะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกหัวจิตหัวใจดีเป็นรุ่นน้องเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ฐานะของจอมทัพนะครับก็จะชกกันในพิกัด112กับ113ปอนด์นะครับเดชพานุต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่เดชพานุสพงษ์อมรครับเป็นรุ่นพี่นะดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบนะวงในมีขวางมีป้ายนะครับทีต่อทีนะผมดูว่าหลักเหลี่ยมตัวนะครับจังหวะจับในนะลูกแก้ลูกเก๋าประสบการณ์ของเจ้าเดชพานุเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับเขาเจอเขาเนี่ยผมว่าไม่น่าจะแพ้นะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับออกชอบเดชพานุสพงษ์อมรครับกระดูกมวยดีกว่านะครับในมีขวางมีป้ายดันแทงนะครับรูปร่างช่วงชกก็ดูได้เปรียบนะครับทีต่อทีดูเก๋ากว่าครับวันนี้น่าจะเอาชนะจอมทัพปอพงพัฒน์ยำเขียนไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้รองของรายการนะครับเบื้องต้นออกชอบเดชพานุสพงษ์อมรก่อนนะครับ คู่ที่4ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับพบกับไผ่แดงแปะสาย4ในพิกัด137ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับก้องกุลาจิตเมืองนนท์ครับหรือว่าเจ้าก้องกุลาสันติอุบลครับ173เซนติเมตรครับ18 ปีจากอุบลราชธานีนะครับก้องกุลาตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับประเภทวงนอกเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกแรงนะเขาในปั้มตีเหนียวครับประเภทฝีมือได้เปิดเกมได้เป็นมวยฟอร์มสดนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่จิตเมืองนนท์เป็นมวยคนจัดนะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะคะแนนชาติชนินสจโต้งปาจีนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนคู่ชกครับไผ่แดงแปะสาย4ครับหรือว่าเจ้าไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้ามังกรเพชรสกสุนัยยิมครับ170เซนติเมตรครับ23 ปีจากจังหวัดนครปฐมนะครับไผ่แดงตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวานะประเภทเตะขวาต่อยขวาเตะต่อยแรงนะครับหมัดสวนศอกสวนอันตรายครับหลักเหลี่ยมตัวดีนะครับเป็นรุ่นพี่นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมมาที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับก็สดบทเก๋านะกองกุลานี่ก็เป็นรุ่นน้องเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวครับเตะต่อยแรงเตะซ้ายต่อยซ้ายหมัดศอกอันตรายได้หนุ่มได้สดเป็นมวยคนจัดนะครับหน้าเสือในถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับเจ้ากองกุลานะครับในขณะที่ไผ่แดงนี่ก็เป็นรุ่นพี่นะครับเป็นมวยฝีมือมวยขวาครับเตะต่อยแรงไหนก็มีไล่แขนแทงสู้นะครับเป็นมวยฝีมือดีนะครับตัวเล็กกว่านะครับแต่ว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนี่จะดูดีกว่านะครับก็จะชกกันในพิกัด137 ปอนด์เท่ากันครับสดบทเก๋าเลยนะครับสดนี่อยู่ที่ก้องกุลาครับเก๋านี่อยู่ที่ฐานะของไผ่แดงนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมยังชอบไปที่เจ้าไผ่แดงแปะสายสี่ครับหรือว่ามังกรเพชรสกสุไหนยิมครับเป็นรุ่นพี่นะดูว่ากระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่านะครับช่วงหลังนี่ถือว่าปะทะแต่เบอร์ใหญ่ๆนะตั้งรับจับทางนะครับดูว่าหลักเหลี่ยมตัวนะครับลูกเก๋าประสบการณ์การแก้เกมเนี่ยผมว่าทางด้านของเจ้าไผ่แดงนะเขาน่าจะทำได้ดีกว่านะครับหน้าเสือเป็นรองนะครับแต่ว่าได้ลูกเก๋าได้ลูกกระดูกมวยนะครับออกชอบไผ่แดงแปะสายสี่ครับวันนี้น่าจะเอาชนะรุ่นน้องอย่างก้องกุลาจิตเมืองนนท์ไปได้นะครับหน้าเสือเป็นรองหน่อยนะครับแต่ว่าเบียดไปเบียดมาครับออกชอบไปที่ไผ่แดงแปะสายสี่นะครับ สำหรับตัวเดินเน้นครับชอบที่สุดในรายการนะผมชอบไปที่คู่ที่2ของรายการครับชอบเดชพานุสพงษ์อมรครับกระดูกมวยการผ่านมวยดูดีกว่านะครับวงนอกก็ดูได้เปรียบเขาในก็ดูไม่ได้เป็นรองอะนะครับรูปร่างสูงยาวนะครับแล้วก็เคยเอาชนะมานะครับเบียดไปเบียดมาท้ายๆครับวันนี้น่าจะเอาชนะจอมทัพพุ่มพันม่วงย้ำแค้นไปได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่เดชพานุสพงษ์อมรนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการมวยดีวิถีไทยบวกจิตเมืองนนท์นะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม 2567 จากเวทีมวยจิตเมืองนนท์ยกข่าวบ็อกซิ่งสเตเดียมนะครับถ่ายทอดสดทาง PPTV HD หมายเลข 36 นะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเป็นต้นไปนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องก็ต้องกราบขออภัยแฟนบัตรมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ